พ่อแม่นั้นเป็นพระอรหันต์ของลูก เป็นผู้ให้เลือดเนื้อ ให้ชีวิต เพื่อให้ลูกได้เกิดมาทำความดี และกตัญญูตอบแทนบุญคุณของพระผู้ให้กำเนิด มีคำโบราณกล่าวไว้ว่า ผู้ใดทำให้พ่อแม่เสียใจ ร้องไห้น้ำตาตก คนนั้นไม่มีวันเจริญได้ในชาตินี้ครับ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบมนุษย์เราเหมือนกับบัวสี่เหล่า ซึ่งมีดังนี้ บัวเหล่าที่หนึ่งคือบัวพ้นน้ำ บัวเหล่านี้เปรียบเหมือนคนที่มีสติปัญญาฉลาดเฉลียว เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมก็สามารถรู้และเข้าใจในเวลาอันรวดเร็ว บัวเหล่าที่สองคือบัวปริมน้ำ บัวเหล่านี้เปรียบเหมือนคนที่มีสติปัญญาปานกลาง เป็นสัมมาทิฏฐิ จะสามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาอันไม่ช้า ซึ่งจะบานได้ในวันถัดไป บัวเหล่าที่สามคือบัวใต้น้ำ บัวเหล่านี้เปรียบเหมือนคนที่มีสติปัญญาน้อย แต่ยังเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว พิจารณาตาม และได้รับการอบรม ฝึกฝนเพิ่มอยู่เสมอ มีความขยันหมั่นเพียร ไม่ย่อท้อ มีสติมั่น ประกอบด้วยศรัทธา และในที่สุดก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในวันหนึ่ง ในภายภาคหน้า บัวเหล่าที่สี่คือ บัวใต้โคลนตม บัวเหล่านี้เปรียบเหมือนคนที่ไร้สติปัญญา และยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ แม้ได้ฟังธรรม ก็ไม่อาจเข้าใจความหมาย หรือรู้ตามได้ ทั้งยังขาดศรัทธา ไร้ซึ่งความเพียร ยังแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าหรือปลา ไม่มีโอกาสโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำเพื่อเบ่งบานได้ครับ การที่เราไม่ทำตัวเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ซึ่งทำให้เรามีบาปกรรมติดตัวนั้น มีดังนี้ หนึ่ง ชอบเถียงพ่อ เถียงแม่ สอง ชอบทำให้พ่อแม่เสียใจ บางรายถึงกับทำให้พ่อแม่ร้องไห้ก็มี สาม ไม่เลี้ยงดู ไม่ปรนนิบัติพ่อแม่ตามสมควร สี่ สร้างแต่ปัญหาและหาความเดือดร้อนให้พ่อแม่ ห้า ขโมยของที่เป็นสมบัติของพ่อแม่ หก ด่าว่าหยาบคาย กล่าวคำที่เป็นการล่วงเกินพ่อแม่ เจ็ด ทำร้ายร่างกายและทำร้ายจิตใจต่อพ่อแม่เป็นต้นครับ บุคคลใดก็ตามที่กระทำอย่างนี้ต่อพ่อแม่จะต้องได้รับกรรมหนัก ยิ่งข้อที่หกและข้อที่เจ็ดด่าว่าและทำร้ายพ่อแม่ กรรมจะยิ่งหนักมากมายมหาศาล โอกาสที่จะได้ไปสู่ภพภูมิต่ำถึงนรกอเวจีนั้นมีมาก ชีวิตของผู้กระทำนั้นจะไม่มีความสุขเลยชั่วชีวิตจะไม่มีความสบายใจ มักจะมีเรื่องหงุดหงิด มีทั้งเรื่องทุกข์กายและทุกข์ใจเกิดขึ้นบ่อยๆ อะไรที่คิดว่าน่าจะได้มา น่าจะสร้างความสุข น่าจะประสบผลสำเร็จ ก็มักจะไม่ได้ มีการเลื่อน คลาดเคลื่อน จนสุดท้ายก็จะไม่ได้อะไรเลยครับ เนื่องจากพ่อแม่ท่านเป็นผู้มีพระคุณใหญ่ต่อเรา การที่เราขาดความสำนึกไปทำร้ายท่าน ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี จึงเป็นการทำกรรมหนักต่อผู้มีพระคุณใหญ่ ถ้าไม่ไปขอขมาให้ท่านอโหสิกรรมเสีย ก็จะเจอผลกรรมในชาติปัจจุบันดังนี้ ในทางธรรมนั้นเราจะปฏิบัติธรรมไม่ถึงผลเพราะติดกรรม ปรามาสความดีของพ่อแม่ผู้มีพระคุณใหญ่ ส่วนในทางโลกนั้นจะเกิดผลกรรมสนอง เช่น เมื่อไปอยู่ในสังคมไหน จะมีแต่คนดูถูก ดูหมิ่น ปรามาสและมองข้ามความดีของเรา จนเราเกิดความตรอมใจ ชีวิตดีไม่สุด พอจะดีมากๆ ก็มีเหตุให้ต้องตกลงอยู่เสมอ ถูกคนที่เรารักทำร้ายจิตใจด้วยวาจา จะเจ็บปวดเหมือนตอนที่พ่อแม่เราเคยเจ็บปวดเพราะวาจาที่เราทำร้ายท่านครับ วิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มีดังนี้ หนึ่ง ต้องไม่ประพฤติตัวอันทำให้เสื่อมเสียแก่ชื่อเสียงวงตระกูลของท่าน รักษาน้ำใจของท่านโดยเฉพาะคำพูดอย่าทำให้ท่านน้อยใจหรือเสียใจเป็นอันขาดถึงแม้จะไม่พอใจด้วยเหตุผลอะไรก็ตามขอให้ระงับสติอารมณ์ให้นิ่งเสีย สอง ต้องเลี้ยงดูท่านเมื่อเรามีกำลังแล้วโดยเฉพาะยามที่ท่านชราเอาใจใส่ในทุกเรื่องของท่านทั้งอาหารการกินที่อยู่หลับนอนสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านมีความสุข สาม ต้องช่วยเหลือดูแลกิจการงานของท่านช่วยแบ่งเบาภาระของท่านเพื่อให้ท่านมีโอกาสพักผ่อนอย่างเต็มที่ สี่ ถ้าท่านยังไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาลูกที่ดีและอยากให้พ่อแม่เป็นสุขต้องพยายามแนะนำพาท่านให้เข้าใจถึงหลักธรรมชักชวนท่านสร้างบุญบารมีให้ถูกต้องทั้งการทำทานถือศีลและเจริญจิตภาวนาซึ่งต้องใช้กรรมวิธีใดนั้นขอให้คำนึงถึงความเหมาะสมและโอกาสเท่าที่จะอำนวยแม้แต่พาท่านไปเที่ยววัดไปทำบุญก็ถือว่าเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่แล้วเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่างสม่ำเสมอ แม้ท่านจะเกิดในภูมิที่สูงกว่าหรือไม่สามารถรับกุศลได้การระลึกและแผ่เมตตาจิตให้แก่พ่อแม่เป็นมงคลอันประเสริฐและเมื่อเราได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่แล้วเราต้องทำกับผู้มีพระคุณในลำดับต่อไป ทั้งครูบาอาจารย์ญาติผู้ใหญ่เพื่อนคนสัตว์หรือสิ่งของที่มีบุญคุณกับเราตามสมควรตามกาลขอจงจำไว้ให้มั่นอีกครั้งว่าด้วยแรงกตัญญูนี้จะเป็นบันไดสำคัญที่จะทำให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองและพบกับความร่ำรวยแบบถาวรและจะติดตัวทุกคนไปทุกภพชาติด้วยครับ
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ